เทว่าออกปากชมเพื่อนแล้วหนึ่งน่ารักสุดๆยิวพิงค์หลังล่าสุดพระเอกหล่อยูโรยศวรรธน์อัปเดตความหล่อจากแดนไกลมาฝากแฟนๆ หลังจากที่เจ้าตัวหนุ่มยูโรยศวรรธน์เดินทางไปโปรโมทอาหารไทยที่สหรัฐอเมริกา กับกลุ่มนักแสดงชายเดอะซีรีส์โดยล่าสุดวันนี้ 9 กรกฎาคม 2568 อินสตาแกรมของพระเอกหล่อยูโรยศวรรธน์ได้ออกมาอัปเดตเซตภาพความหล่อมาฝากแฟนๆ หลังเจ้าตัวถึงฮอลลีวูดที่สหรัฐ เผยแคปชั่นเป็นอีโมจิ เรียกได้ว่าโพสต์ดังกล่าวทั้งคนบันเทิงและแฟนๆ เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเนืองแน่นเลยทีเดียวล่ะค่ะ ชมความหล่อเท่ของพระเอกยูโรยศวรรธน์รวมถึงเพื่อนคู่จิ้นอย่างสาวสวยพิ้งค์พลอยปภาวดี ก็เข้ามาคอมเมนต์เช่นกันบอกว่า เท่ว่ะ ขณะที่พี่เบนบอกถึง LA แล้ว bro ทางด้านคุณตักอังคณาบอกว่าถึงฮอลลีวูดอย่างเท่ เรียกว่าหลากหลายความคิดเห็นละค่ะชมความเท่ความหล่อของหนุ่มยูโรยศวรรธน์กันรัวๆเลยทีเดียว หลังจากเจ้าตัวได้อัปเดตเซตภาพจากฮอลลีวูดที่สหรัฐอเมริกามาฝากแฟนๆนั่นเองค่ะ